สวัสดีครับ ผมพีวิทยวัฒน์ศรีเกตครับ
FS
MST
ถ่ายทีละคนไม่ใช่หรอ
MAT 03 ครับ
03
ครับผมนายธนัทพงศ์อัครหิรัญเจริญนะครับ MAT 12 ครับ
ผมนายพิทักษ์เทพล่ำพ้วนนะครับ MAT 33 ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ถ่ายพรีวิวแล้วตื่นเต้นไหม
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีมากเลยครับ
ได้เลย
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะแบบมาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ประสบการณ์ครั้งแรกของชีวิตเราอะครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจครับได้เจอเพื่อนๆใหม่เยอะๆเลยครับ
ได้เลยเตรียมพร้อมยังไงบ้างกับปีนี้วันที่26นี้
ครับ ก็ต้องกลับไปฟิตหุ่นอีกเยอะนะครับก็ต้องเตรียมในเรื่องของบุคลิกภาพ
ถ้าประกวดไม่ได้
แล้วก็หลาย ๆ อย่างการเตรียมตัวก็ต้องพร้อมมากขึ้นครับ
โอเคไหม
ครับ
จะพร้อมอย่างไรบ้าง
ออกกำลังกายเป็นประจำอะครับ แล้วก็กินข้าววันละ3 มื้อแบบไม่อดหลับอดนอนนะครับ
ของผมก็ต้องฟิตหุ่นเลยครับ แล้วก็ไปเตรียมเรื่องพวกท่าโพสท่าอะไรวิธีการพูดด้วยครับ
ได้เลยเรียนเชิญวันที่26ให้ติดตามเราทั้งหมดเลย
ครับ
วันที่26ให้ติดตามรอบ final
ก็วันที่ 26 ฝากติดตามพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ ฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับ
น้องๆสามารถรับเครื่องดื่มได้ที่แม่เอิร์ธนะ
โอเคครับก็ฝากติดตาม Mister Angel Thailand ด้วยนะครับ วันที่ 26 สิงหานี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มถ่ายรูปไปยิ้ม
โอเคเรียบ